ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับอยู่กับผมนะครับบ่าวที่เนาะ นะครับกะ เลขสูตรของเซียนวังหินนะครับแอดก็ได้มาหลายมือนะครับแต่ว่า ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิป <laughs> FC ก็ถามมาเนาะนะครับก็บอกไปในไลฟ์สดในคลิปอื่นแน่แล้วเนาะนะครับก็ เป็นเลขของงวดวันที่1เนาะนะครับ ก็พอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับมือว่านนะครับ เซียนเพิ่นส่งนะครับเลขนะครับเพื่อนบ้านเนาะนะครับมื้อนี้ ส่งมาให้แอดมื้อวานก็เลยสิเอาควบกันเลย นะครับระหว่างเลข 2 ทุ่มครึ่งเพื่อนบ้านของเฮามื้อนี้ นะครับเป็นเลขสูตรของเซียนวังหินนะครับเอาฝากไปนำซึ่งจริงๆแอดก็บ่ได้ถามนะครับว่าเพิ่นมีบ่เนาะนะครับก่อนสิไปเบิ่งเลขสูตรของงวดรัฐบาลให้แอดก็ฝากเลข เพื่อนบ้านในมื้อนี้นะครับของเซียนวังหิน มักจังเอาเด้อบ่มักก็ข้ามเพราะว่าเพิ่งจะเป็น มือแรกงวดแรกที่เพิ่นให้แอดมาแหมแอดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเลขลาวเด้ ในมื้อนี้วันที่28เนาะนะครับท่านผู้ชมวันที่28ก็ เป็นเลขตัวนี้เด้อ นะครับก็ นะครับ22 24 24นี่ออกไปแล้วนะครับกับ28นะครับในงวด วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ นะครับนี่เป็นของ แต่ว่าเพิ่นใส่มือนี้ได้ แต่มันก็ติดเลขเก่านะครับ สังเกตว่าเลขเก่านะครับมันจะมาอีกบ่เคยมาดุแห้งนะ นะครับอีก มันมีทั้งหมด6ตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับมีทั้งหมด6ตัวนะครับ อันนี้สูตรของเพิ่นนะมี6ตัว นะครับเป็นเลขสปป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านเฮานะครับในเวลา2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง ในวันที่28เด้อ นะครับท่านผู้ชมในวันที่28นะครับ มักตัวใดก็ว่าตัวนั้นนะครับมื้อนี้วันพุธ นะครับมื้อนี้วันพุธ แอดก็ โทรศัพท์มันเปิดบ่ได้ไหม <laughs> เครื่องนี้โทรศัพท์เจ๊งไปแล้ว มองปุ่มกดมันกดบ่ขึ้นเนาะ ก็เอาฝากไว้นะครับ6หางนะครับแต่ว่า6หางนั้นเป็นเลขของงวดที่แล้ว2หางเด้ ถามมาเบิ่นบ่นะครับ มัก32 34 38ก็ว่ากันไปเนาะนะครับแอดก็มีหน้าที่นำเสนอ นะครับเอาทีนี้มาเบิ่งนะครับเลขสูตร รัฐบาลไทยของเซียนวังหินเนาะนะครับ ในงวดวันที่ 1 กันยานะครับท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 1 กันยานะครับ ก็จริงๆ งวดที่แล้วหลุดนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วหลุดนะครับ แอดว่าสิบ่ได้ลง และเจ้าของเพิ่นก็ว่าสิบ่ให้แอดเด้ เพราะว่ามันเป็นเลขมันหลุดมาแหม งวดที่แล้วมันหลุดนะครับ แต่ว่างวดก่อนพุ้นน่ะเข้าอยู่ เพิ่นว่ามันหลุดก็สิบ่ให้เด้ อยากอายเจ้าของคือกันเด้ เพิ่นว่า <laughs> เนาะนะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับ แอดขอเพิ่นไปหลายมื้อแล้วเด้ แต่ว่ามื้อที่แอดไปหาอาจารย์แมวนะครับ แอดก็คิดว่า เอ๊ะ งวดนี้คือขอไปหลายหลายมื้อแล้ว เพิ่นคือจั่งบ่ส่งมาให้แอดเนาะ แอดก็เลยโทรศัพท์นะครับ ในขณะที่แอดกดเบอร์โทร สิโทรไปหาเซียนวังหินนั่นแหละ ปรากฏว่าตัวเลขสูตรของเพิ่นนี่นะครับ ในงวดวันที่ 1 นี่แหละครับ นี่แหละ เพิ่นส่งเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลย โอ้ มันเป็นเหตุบังเอิญบ่เนาะนะครับ งวดนี้นะครับ เซียนเพิ่นวางมานะครับ สี่หางคือเก่าหั่นแหละ 50 59 60 69 นะครับ เพิ่นบ่ได้บอกแอดสำหรับเพิ่นเน้นตัวใดเนาะนะครับ ฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ มักบ่นะครับ ถ้าเป็นหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เอา 8 ใส่ เอา 8 ใส่เด้อนะครับ หลักร้อยนี่คือเลข 8 นะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้ามักตัวเลขทั้งหมดของเพิ่นนะครับ ถ้าอยากได้หลายนะครับ คิดว่า 8 มันอาจจะมาเป็นหลัก เพิ่นว่า 8 มาหลักร้อยนะครับ ก็เอา 8 ใส่ 850 859 860 869 เนาะนะครับ เป็นเลขแนวทางนะครับของเซียนวังหินนะครับ ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีโชคหมานกับตัวเลขแนวทางเลขสูตรของเซียนวังหินนะครับ หมานๆ สู่ผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ